ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น น้อมกราบคติธรรมคำสอน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ บทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ บทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย สามารถนำไปใช้ในการเจริญกรรมฐานได้ด้วยการกำหนดพระรัตนตรัย เป็นอารมณ์ที่จิตระลึกถึงและพิจารณา โดยมีความหมายตรงกับกรรมฐานสามข้อแรกในหลักอนุสติ คือ พุทธานุสติ ธัมมานุสติ และสังฆานุสติค่ะ ธัมมานุสติหมายถึงการระลึกถึงพระธรรมด้วยการสวดสรรเสริญพระคุณของพระธรรมดังนี้ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ พระธรรม อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว เป็นธรรมอันบุคคลพึงเห็นได้เองไม่จำกัดกาล เป็นธรรมที่เชิญชวนให้ผู้อื่นมาดูได้ เป็นธรรมที่บุคคลควรน้อมเข้ามาปฏิบัติ อันวิญญูชนทั้งหลายรู้ได้เฉพาะตน บทสวดสรรเสริญพระคุณของพระธรรมจำแนกออกเป็นหกความหมายคือ หนึ่ง สวากขาโตภควตาธัมโม แปลว่า พระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ความหมายก็คือ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และสั่งสอนนั้นมีลักษณะที่ถูกต้องตามความเป็นจริง และไม่มีผิดเลย จึงเรียกว่าเป็นสวากขาตธรรม สอง สันทิฏฐิโก แปลว่า เป็นธรรมอันบุคคลพึงเห็นได้เอง ความหมายก็คือ ใครที่ปฏิบัติธรรมก็จะสามารถรู้เห็นธรรมด้วยด้วยตัวเอง เหมือนกับการกินอาหาร ถ้าอยากรู้ว่าอาหารมีรสชาติอย่างไร เราก็ต้องกินด้วยตัวเอง ถ้าไม่กินก็ไม่รู้ จะให้คนอื่นกินแทนก็ไม่ได้ การปฏิบัติธรรมก็เช่นกัน ถ้าหากมีความรู้สึกใดๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ หรืออาการปวดเมื่อย เราที่เป็นผู้ปฏิบัติ ย่อมสามารถรู้ได้ด้วยตัวเอง ส่วนคนอื่นไม่สามารถรู้ได้ เพราะไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติ สาม อากาลิโก แปลว่าไม่จำกัดกาล ความหมายก็คือ ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และสั่งสอนนั้น สามารถนำมาปฏิบัติได้ตลอดเวลาและปฏิบัติได้ทุกยุคทุกสมัย เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ทำความดีเมื่อใดก็เป็นความดีเมื่อนั้น ทำความชั่วเมื่อใดก็เป็นความชั่วเมื่อนั้น คนสมัยก่อนทำกรรมแล้วได้รับผลอย่างไร คนสมัยนี้ทำกรรมแล้วก็ต้องได้รับผลอย่างนั้น ศีล สมาธิ ปัญญา เคยปฏิบัติในสมัยพระพุทธเจ้าแล้วได้ผลอย่างไร ในปัจจุบันสามารถปฏิบัติได้อย่างถูกต้องก็ย่อมได้ผลอย่างนั้นเช่นกัน เช่นเดียวกับเกลือ เกลือในสมัยพระพุทธเจ้าเค็มฉันใด เกลือในสมัยนี้ก็เค็มฉันนั้น และเกลือในอนาคตก็จะเค็มเช่นนี้ตลอดไป สี่ เอหิปัสสิโก แปลว่า เป็นธรรมที่เชิญชวนให้ผู้อื่นมาดูได้ ความหมายก็คือ ธรรมะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เชิญชวนให้คนอื่นมาดูได้ และสามารถท้าให้พิสูจน์ได้ เพราะธรรมะคือความจริงที่มีเหตุผลและคงทนต่อการพิสูจน์ ใครก็ตามที่ปฏิบัติธรรมจนรู้ซึ้งแล้วก็อยากจะชักชวนให้คนอื่นปฏิบัติบ้าง เป็นธรรมะ เพราะธรรมะเป็นสิ่งที่ดีและอัศจรรย์จริงๆ ห้า โอปนยิโก แปลว่า เป็นธรรมที่บุคคลควรน้อมเข้ามาปฏิบัติ ความหมายก็คือ ธรรมะเป็นสิ่งที่ควรน้อมเอามาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ เพราะไม่ว่าจะเป็นธรรมะข้อใด เช่น ศีล สมาธิ ปัญญา เมตตา กรุณา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ดีและมีคุณค่าอย่างยิ่ง และประการที่หก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิ แปลว่า อันวิญญูชนทั้งหลายรู้ได้เฉพาะตน ความหมายก็คือ ธรรมะเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน รู้เฉพาะของใครของเรา หรือรู้ได้เฉพาะผู้ปฏิบัติเท่านั้น และที่สำคัญ ธรรมะเป็นสิ่งที่ต้องใช้ปัญญาในการเข้าถึง จึงมีแต่คนฉลาดที่เรียกว่าวิญญูชนเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงธรรมะได้ ส่วนคนโง่เขลาไม่มีทางที่จะเข้าใจและเข้าถึง ทั้งหมดนี้ก็คือความหมายของบทสวดมนต์ที่ใช้เป็นอนุสติ ซึ่งสามารถสวดเป็นภาษาบาลีอย่างเดียวก็ได้ หรือจะสวดแปลเป็นภาษาไทยด้วยก็ได้ เพราะจุดประสงค์ของการสวดก็เพื่อทำให้จิตใจเกิดความเลื่อมใส เบิกบาน กล้าหาญในการทำความดี และมีศรัทธาที่มั่นคงหนักแน่น แต่ที่สำคัญการสวดมนต์แบบพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติ ยังสามารถใช้เป็นอารมณ์ในการเจริญกรรมฐานเพื่อช่วยให้จิตใจเกิดความสงบเป็นสมาธิได้ด้วย และบุญที่เกิดจากสมาธินี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นภาวนา ซึ่งเป็นขั้นที่มีอานิสงส์เหนือกว่าบุญที่เกิดจากทานและศีลอีกด้วยค่ะ เรื่องราวที่นำเสนอนี้กล่าวถึงบทสวดสรรเสริญพระรัตนตรัย พร้อมทั้งความหมายของทั้งพุทธานุสติ ธัมมานุสติ และสังฆานุสติ เป็นบทสวดในพระพุทธศาสนา เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ หากเห็นว่ามีประโยชน์ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไป ขอขอบคุณเนื้อหาสาระดีๆ จากทุกแหล่งที่มาที่รวบรวมมานำเสนอค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง มากมายพลังบุญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ